ลูกนะคะมาต่อที่ PowerPoint ต่อนะลูกนะ มองเห็นไหมคะ เดี๋ยวเอาภาษาอังกฤษทีหลังเนาะแต่ภาษาไทยขึ้นมาก่อนลูกนะคะเนาะตรงนี้ลูกนะคะขอบเขตความรับผิดชอบของพยาบาลนะในการบริหารยาเนาะตรงนี้ลูกนะคะคุณอยากจะให้ลูกได้รู้นิดนึงนะคะว่านะคะ มันมีอะไรบ้างนะสรุปอีกทีนึงได้เป็นภาษาไทยนะลูกนะเป็นภาษาไทยแล้วเดี๋ยวเป็นภาษาอังกฤษอีกนิดนึงนะคะให้ลูกได้เห็นภาพนิดนึงก่อนเนาะ นะคะ ในส่วนของการบริหารยานะคะของพยาบาลนะลูกนะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะอันนี้ครูประสงค์ไม่พูดแล้วนะแต่ให้ได้รู้ว่านะคะสมัยตอนนั้นนะลูกนะคะมันมี6แบบนะคะมันก็ไม่ต่างกันนะ คะมันก็มีทุกอย่างนะเหมือน10อันนั่นแหละแต่ว่ามันจะขาดไอ้ส่วนรายละเอียดไปแต่หลักๆตรงนี้ลูกถูกชนิดถูกขนาดถูกเวลาถูกคนไข้แล้วก็ถูกทางและถูกเทคนิคในความหมายนี้คือไม่ผิดเทคนิคนะลูกทำถูกต้องตามเทคนิคที่ถูกต้องนั่นเองนะ นะคะโอเคนะอันนี้เป็นจุดที่ ตอบย้ำได้นะลูกนะเพราะฉะนั้นการบริหารยาเนี่ยลูกเราต้องดูการแพ้เหมือนที่ครูบอกเบื้องต้นไงถูกไหมแล้วก็ประเมินคนไข้ก่อนให้ยาทุกครั้งจะเป็น vital sign สัญญาณชีพทุกอย่างนะลูกนะ แล้วก็ต้องสังเกตอาการก่อนและหลังการให้ยาทุกครั้งนะคะนะ ทีนี้การให้ยาคนไข้เนี่ยลูกเหมือนที่ครูบอกไปแล้วไงว่าต้องมีสติเสมอสมาธิเตรียมยาในการให้ยานะลูกนะต้องถามชื่อคนไข้ก่อนให้ยาทุกครั้งที่เป็นรู้กันเนาะ แล้วก็ขณะจัดยาต้องมีการบันทึกการให้ยาอย่างชัดเจนนะคะตรวจสอบคำสั่งแพทย์ด้วย นะแล้วก็ไปดูใบออเดอร์แพทย์เลยว่าหมอสั่งยานี้จริงไหมขนาดเท่านี้จริงไหมชื่อยานี้ถูกต้องไหมความถี่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะต้องมีการ recheck เสมอนะขณะจัดยาต้องอ่าน3ครั้งเหมือนที่บอกไปแล้วเบื้องต้นเนาะ นะครั้งแรกเมื่อหยิบขวดยาครั้งที่2ขณะรินครั้งที่3เมื่อวางขวดยากลับที่เดิมนะคะ ต้องล้างมือก่อนทุกครั้งนะลูกเป็นรู้กันเนาะล้างมือก่อนทุกครั้งแล้วก็บริเวณที่จัดยาก็ต้องสะอาดด้วยนะคะนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ลูกเวลาให้ยาคนไข้ก็เหมือนกันลูกต้องกินต่อหน้าเลยนะอย่าวางทิ้งไว้ข้างเตียงเนาะแล้วก็ลงบันทึกการให้ยาที่ถูกต้องนะคะนะในคนไข้บางคนถ้ายารสขมหรือเฝื่อนในคนไข้เด็กเนี่ยลูกต้องผสมน้ำหวานไปให้ได้นะลูกนะแต่ถ้าคนไข้ที่เป็นอะไรอย่างคนไข้ที่ให้อาหารทางสายยางนะลูกนะเราก็บดให้ละเอียดก่อนนะคะนะอย่ามาเอามาผสมกันนะลูกอย่าเอายา A ยา B ยา C ผสมกันแล้วให้ทีเดียวไม่เอาลูกเวลาคนไข้อ้วกหรืออาเจียนเราจะได้รู้ว่าต้องชดเชยยาตัวไหนไง ยาตัวไหนต้องชดยาตัวไหนไม่ต้องชดอะไรประมาณนั้นนะคะควรแยกกันให้ไม่ผสมรวมกันเด็ดขาดนะคะเนาะ ทีนี้ประสิทธิภาพของยาก็ต้องประเมินว่านะคะคนไข้ได้รับยาแก้ปวดแล้วสมมติว่า ในคะแนนเต็ม10คะแนนคนไข้ได้8แล้วยาแก้ปวดไปแล้วหลังจากนั้นต้องมาประเมินด้วยว่าหลังจากให้ยาไปแล้วอาการปวดของคนไข้อาจจะจาก8เหลือ4เป็นต้นนะคะลูกโอเคนะในการประเมินเพนนะคะเพราะฉะนั้นลูกก็ต้องสังเกตอาการก่อนและหลังให้ยาด้วยว่าให้ยาไปแล้วนี่ดีขึ้นบ้างไหม และเวลาหลังจากให้ยาแล้วยานั้นก็เก็บอย่างถูกต้องหรือเปล่านะคะนะนี่คือยากินของเด็กลูกนะคะเป็นยาไซรัปนะเป็นยาน้ำเชื่อมนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ให้ใช้ช้อนชาที่อยู่ที่ลูกเคยเห็นนะลูกเคยเห็นไหมช้อนชาช้อนพลาสติกนะคะที่เป็นไงคะที่เขาให้มาคู่กันนะลูกนะคะนะเราอย่าไปเอาช้อนชงกาแฟในห้องครัวมาให้น้องนะมันคนละขนาดนะลูกมันจะขนาดได้ไม่เท่ากันนะไม่ได้มาตรฐานเพราะฉะนั้นลูกต้องเอายาที่เขาให้มาคู่กันในเนี้ยในกล่องนั้นนะคะมันจะมีส่วนใหญ่ก็จะมียามีช้อนมาให้นะลูกนะลูกก็ใช้ช้อนนั้นนะอย่าไปเอาช้อนในห้องครัวมาก็แล้วกันนะช้อนโต๊ะก็เหมือนกันลูก นะคะแล้วก็จะใช้แก้วยานะคะมันมีแก้วยาที่เป็นลูกเคยเห็นนั่นมีสเกลยาอยู่นะคะสเกลว่าได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย เราใช้แบบนั้นนะดีที่สุดนะลูกนะนี่คืออยากจะฝากย้ำด้วยนะลูกนะทีนี้ยาฉีดทุกอย่างลูกก็ต้องรู้ให้ชัดว่าเป็นยาฉีดเข้าทางไหนกันแน่นะคะให้มันชัดเจนนะคะยาใช้ภายนอกต่างๆก็เหมือนกันลูกต้องระวังนะคะเนาะแล้วก็ยาเคลือบต่างๆต้องอย่าให้มันละลายต้องอย่าให้มันหมดอายุนะลูกนะ นี่คือลูกต้องเรียนต้องจำเวลาลูกไปขึ้นบำบัดไปเรียนบำบัดในอนาคตอันใกล้นะคะนะรายวิชาบริหาร
AC PC BID วันละสองครั้ง QID
ยาของบำบัดทางการพยาบาลนะลูกนะ ลูกต้องจำคำย่อเหล่านี้ลูกนะคะ
stat
ในวิดีโอ
วันละครั้ง
ที่ครูส่งคลิปไปให้แขวนไว้ในคลาสรูมนะคะก็จะมีบอกอยู่นะลูกนะเพราะฉะนั้นลูกต้องจำนะคะครูไม่ย้ำภาษาละตินนะไม่ใช่ภาษาอังกฤษลูกอ่านยากนิดนึงนะคะภาษาละตินแต่ให้ลูกรู้แล้วกันว่า AC ก็คือก่อนอาหารใช่ไหมนะคะถ้าภาษา ละตินก็ ante cibum อะไรเงี้ยซึ่งเราไม่ค่อยคุ้นเคยนะคะแต่ให้ได้รู้ว่ามันย่อมาจากคำละตินนะประมาณนั้นเนาะ PC ก็คือหลังอาหารนะลูกนะลูกจำตรงนี้ก็พอเนาะนะคะแล้วก็ BID ก็คือวันละ2ครั้งนะคะ QID ก็คือวันละ4ครั้ง TID ก็วันละ3ครั้งเป็นต้นโอเคไหมคะลูก OD ก็วันละครั้ง HS ก็ก่อนนอนนะคะ นะคะทีนี้ PRN ก็คือให้เมื่อครั้งคราวเมื่อจำเป็นนะลูกนะ PRN ให้กินยาพาราเซต1เม็ด PRN ทุก4ชั่วโมงเวลาปวดนะคะ for pain นะเวลาปวดก็ทุก4กินได้อย่ากินถี่เกินนะลูกนะ Q ก็ทุกนะไม่ Q นะ PRN ก็ต่อเนี่ย Q 4ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าทุกๆนั่นเองนะทุก2ชั่วโมงทุก4ชั่วโมงก็ว่ากันไปถูกไหม หรือ SOS ก็คือเมื่อจำเป็นนะลูกนะ stat ก็คือทันทีทันใดนะคะนี่เอาเนี่ย stat dose เหมือนที่ครูว่าตะกี้ไงต้องให้รีบให้ภายใน30นาทีนะคะ TIN ก็คือเป็นคืนละ3ครั้งนั่นไม่ค่อยมีลูกส่วนใหญ่เขาให้นอนพักมันไม่ได้มาปลุกกินยาอยู่นะคะนะโอเคนะอันนี้แค่ได้รู้คำย่อมันก็แล้วกันลูกนะคะต้องจำนะนี่ต้องจำนะครูฝากไว้เลยต้องจำเนาะ การให้ยาทางปากก็เหมือนกันลูกก็ต้องดูนะชนิดของยาให้ชัดลูกเห็นไหมมันมีหลากหลายชนิดเนาะ โอ้เยอะแยะไปหมดเลยลูกเห็นไหมหลากหลายชนิดมากเพราะฉะนั้นลูกก็ต้องดูฉลากมันนะคะว่าอันไหนที่มันสมควรนะคะอย่าไปดูลักษณะท่าทางบางคนเนี่ยลูกเอากระดาษฟอยล์ใช่ไหมคะมาถึงบ้านไปซื้อกล่องใส่ยามาลูกเคยเห็นไหมไปซื้อกล่องใส่ยามาปุ๊บเป็นไงคะแล้วก็แกะจากฟอยล์ใส่ในกล่องยาไม่ใช่นะลูกนะทำให้ยามันชื้นแล้วทำให้คุณภาพมันเสื่อมได้ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเอาออกจากฟอยล์ก่อนจะกินแล้วค่อยแกะจากฟอยล์นะคะถ้าจะใส่กล่องยาก็เอากรรไกรมาตัดไหมตัดเฉพาะเม็ดยาอย่างเงี้ยลูกนะคะตัดแล้วก็ใส่ในไหนคะใส่ในกล่องยาต่างหากนะคะโอเคไหมคะ อันนี้เข้าใจเนาะในการให้คนไข้ต้องแนะนำคนไข้ด้วยลูกบางทีเขาไม่รู้ไงเขาก็เอามาใส่ทั้งเม็ดๆเลยนะคะเพราะมีกล่องพกไปไหนสะดวกไง อะไรประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้ามีฟลอยอยู่อย่าเอาเม็ดยาออกจะกินเท่านั้นถึงจะเอาออกมานะคะไม่งั้นยามันชื้นแล้วมันเสื่อมคุณภาพนะลูก โอเคอันนี้เหมือนที่ครูย้ำไปแล้วว่านะคะเวลายากินทางปากยาไซรัปต่างๆก็ให้เอาช้อนที่มาตรฐานไม่ผิดวิธีนะลูกนี่เป็นช้อนชงกาแฟนะคะ ในครัวนะคะ ครูฝากนะนี่ให้ได้รู้ไว้ลูกให้ได้รู้ไว้เนาะเพราะฉะนั้นยาทุกตัวลูกนะคะเราอย่าไปเอามือล้วงไปในขวดยานะแล้วก็เทใส่อะไรคะใส่ถ้วยยานะคะเปิดฝาเสร็จเอามือล้วงเลยไม่ได้เพราะมือเรามันไม่สะอาดพอนะลูกนะ แล้วมันก็ contaminate ได้นะคะเราก็พยายามเทออกมาเห็นไหมคะเภสัชเวลาไปซื้อยาในร้านขายยาทั่วไปนะก็จะเทนะลูกเขาไม่ใช่มือล้วงทีละเทแล้วก็อาจจะใส่ tray ที่สำหรับนับกี่เม็ดกี่เม็ดใช่ไหมมันจะมี tray สเตนเลสในการนับยาแล้วก็ใส่ในถุงให้เราเห็นไหมมันจะมีจะงอยที่ปลายเทลูกเพื่อจะสะดวกในการเทใส่ถุงขายให้เราอะนะคะ โอเคนะอันนี้ต้องเวลาสังเกตลูกต้องหัดสังเกตนะลูกนะเวลาไปทำอะไรนะคะ ยาหยอดตาก็เช่นกันลูกนะคะก็เป็นยาเฉพาะถ้ามีขี้ตาอยู่ให้เช็ดก่อนแล้วก็หยอดนึกออกไหมตรงนี้นะคะก็ต้องเช็ดขี้ตานิดนึงแล้วก็คุณมีสำลีแห้งสักก้อนหนึ่งนะในการที่เป็นไงคะปิดตรงนี้ลูกที่หัวตาเพื่อไม่ให้มันลงคอเห็นไหมเวลาหยอดตาปุ๊บรู้สึกว่ามันขมขมคอจังเลยอะไรประมาณนี้ลูกนะคะนะเพราะฉะนั้นมันมีท่ออยู่ลูกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังด้วยนะคะเวลาหยอดตาก็อย่าให้ปลายมันไปโดนตานะลูกเพราะมันต้อง keep sterile เนาะ ต้องสะอาดปราศจากเชื้อจริงๆนะคะแล้วก็ยาหลังจากเปิดใช้แล้วก็ต้องใส่ในตู้เย็นนะลูกนะ เก็บไว้ได้นาน1 เดือนนะลูก นะคะโอเคนะหรือยาหยอดหูก็ทำนองเดียวกันลูกนะคะนะตรงนี้นะ หรือยาพ่นทางจมูกนะคะ ตรงนี้เราก็ต้อง mouth care นะลูกนะเวลาพ่นยานะก็ต้องแนะนำคนไข้นะคะแล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดเรียนวิชาบำบัดต่อไปนะลูกนะแต่ให้ได้รู้ว่าต้องทำความสะอาดปากด้วยนะคะหลังจากพ่นยาเรียบร้อยแล้วเพราะมันมีสเตียรอยด์นะคะทำให้ติดเชื้อได้เนาะ หรือยาสวนทางช่องคลอดต่างๆเหมือนที่ครูบอกไงเด็กบางคนก็เป็นไงคะต้องสวนทางทวารหนักนะลูกต้องเอามาสวนทางทวารหนักคือไม่ถ่ายอุจจาระเลยนะคะก็ต้องใช้สวนไปสวนได้ประมาณสัก15 นาทีก็ถ่ายแล้วนะคะในผู้ใหญ่ก็เหมือนกันเนาะ ก็จะมียาสวนนะคะหรือให้ยาโดยการสวนเก็บมาสักครู่แล้วก็เอาออกแล้วแต่บางรายนะลูกนะต้องหมอต้องสั่งนะตรงนี้นะ นะคะว่าจะให้แบบใดกันแน่นะคะนะเพราะฉะนั้นการบริหารยานะคะถือว่าเป็นสิทธิของคนไข้ที่เราควรจะรู้นะคะถ้าตามหลักสิทธิเนี่ยมันจะมีอยู่ 5R นะคือสิทธิอะไรล่ะสิทธิในการที่จะรับการประเมิน สิทธิที่จะได้รับการบันทึกเอกสารที่ถูกต้องนะคะนะของคนไข้สิทธิที่คนไข้ได้รับข้อมูลและความรู้ถูกไหมอันนี้นี่ครูย้ำไปแล้วนะมันก็คล้ายๆกับการให้ยาแบบสมเหตุสมผลนั่นแหละลูกนะก็ไม่ต่างกันเนาะ สิทธิที่จะได้รับการประเมินผลเห็นไหมคะนะประเมินผลว่าให้ยาแล้วคนไข้ดีขึ้นบ้างมั้ยนะคะนะสิทธิที่จะปฏิเสธที่จะไม่รับการรักษาพยาบาลที่ไม่เหมาะสมมาดูแล้วไม่เข้าท่าเลยฉันไม่เอาดีกว่าสิทธิของคนไข้นะกฎหมายคุ้มครองเขานะลูกเพราะฉะนั้นถ้าเขาเห็นท่าทีแล้วเขาไม่มั่นใจนะคะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เอาการรักษานั้นๆนะคะคนไข้เนาะ เพราะงั้นตรงนี้เป็นสิทธิ์ที่เราต้องจำนะลูกนะจำหน่อยนึงนะคะนะเพราะฉะนั้น นะหลักการที่1ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นไงคะต้องมีการประกันความถูกต้องของคนไข้ด้วยนะคะประกันความถูกต้องของยาประกันความถูกต้องของขนาดยาประกันความถูกต้องด้านเวลาและ ประกันความถูกต้องด้านวิธีการให้และก็เทคนิคต่างๆนะถ้าเป็น 6R เนาะถ้า 10R ก็ว่ากันไปต้องถูกต้องตามหลัก 10R นะลูกนะนี่ครูให้เห็นว่าทั้ง 5R 6R และ 10R เป็นอย่างไรนะลูกนะแต่ในปัจจุบันนี้เขาใช้ 10R แล้วแค่นั้นเองนี่ครูย้อนให้ลูกเห็นนิดนึงนะว่ามันเป็นหลักการที่สำคัญทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นขั้นตอนในการดำเนินยาที่ผิดพลาดได้ง่ายก็ตั้งแต่การสั่งยาคัดลอกยาการจ่ายยานะคะการบริหารยาและก็การใช้ยากับคนไข้นะอันนี้เป็นสิ่งที่ลูกต้องตระหนักทีนี้อีกจุดหนึ่งที่ครูอยากจะย้ำก็คือว่า ให้ระวังความคลาดเคลื่อนทางยานะถ้าเป็นไปได้ลูก double check นะคะถ้า ICU แล้วลูกนะเด็กคลอดก่อนกำหนดเนี่ยลูกเขาจะเช็ค3ครั้งเลยนะไม่ใช่ double นะ triple เลยลูก triple นะคะเพื่อให้มีความมั่นใจว่ายานั้นมันถูกต้องจริงๆอ่ะลูก นะคะนะยาหมดอายุทั้งหลายต้องเช็คทุกเดือนนะลูกนะถ้าเราอยู่รพสตพวกนี้ต้องมีการตรวจเช็คอย่างสม่ำเสมอเบิกยาอย่าให้เบิกมากเกินไปให้เบิกเท่าที่จำเป็นเท่านั้น นะคะอันนี้ก็เหมือนกันลูกนะ High alert แต่ก็ต้องบันทึกมีแบบฟอร์มนะคะ โอเคนะสรุปการใช้ยาต้องมีคุณภาพต้องเข้าใจหลักการนะคะลูกและที่สำคัญต้องปลอดภัยกับคนไข้นะคะอย่าให้เกิดอันตรายกับคนไข้นะลูกนี่สำคัญมากเลยนะคะและทุกสหสาขาวิชาชีพที่เกี่ยวข้องทั้งหมอทั้งเภสัชและพยาบาลต้องทำงานร่วมกันโอเคไหมต้องทำงานร่วมกันนะของลูกนี่โชคดีนะเดี๋ยวคุณทดสอบย่อยโดยใช้ปรนัยนะลูกนะคุณไม่เอาอัตนัยให้ลูกนะเพราะฉะนั้นลูกก็มันจะง่ายสำหรับลูกมากขึ้นเนาะ ทีนี้มานะคะลูกอีกอันหนึ่งที่ครูอยากจะให้นำเสนอลูกก็คือในเรื่องของ การ บริหารยานะคะที่เป็นไงคะที่เป็นภาษาอังกฤษนะที่ครูจะสรุปมันจะมีเพิ่มเติมในเรื่องของความคลาดเคลื่อนนิดนึงนะลูกนะที่ครูอยากจะแอดไปให้เนาะเอ็กซ์ตร้าความรู้ไปให้เพิ่มเติมนะคะนะ อย่างนี้นะเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงลูกนะคะในเรื่องของ การบริหารยานะคะที่เราจะต้องตระหนักและก็ต้องรู้นิดนึงนะคะนะ เดี๋ยวลูกมาดูนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะ มาในเรื่องของแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนาะ อ่ะโอเคลูกมาดูลูกเห็นไหมเห็นหน้าจอไหมคะ นะตรงนี้ลูกการบริหารยาอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะนะเดี๋ยวครูไล่ไปเรื่อยๆนะอันนี้นะ อันนี้9แบบนี้ผมไม่พูดซ้ำแล้วนะลูกนะ เพราะว่าตะกี้บอกไปแล้วนะคะนะขอให้ลูกจำเช่นเดียวกันนะ9ประเภทไม่ใช่9แบบ9ประเภทนะคะที่เราได้เจอบ่อยๆนะลูกนะตรงนี้นะ แล้วก็รวมไปถึงอะไรลูกนะคะ การให้ยาทุกอย่างลูกต้องมีการควบคุมโดยองค์กรที่รับผิดชอบทุกองค์กรนะลูกนะอันนี้ครูไม่พูดซ้ำนะเหมือนกับคนไข้จะไปต่างราชอาณาจักรต่างๆก็ต้องภายใน30วันนะลูกนะก็ต้องมียาให้ครบนะเวลาเข้าออกจะได้ถูกต้องตามกฎหมาย นะคะบทบาทพยาบาลนะคะนี่ครูเสริมบทบาทพยาบาลที่เวลาให้ในโรงพยาบาลนะคะนะก็ได้กล่าวไปแล้วว่าต้องให้กับคนไข้อย่างถูกต้องมีการเตรียมยาที่ถูกต้องมีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็เพียงพอนะลูกนะ มีระบบในการจัดการนะคะ ยาได้อย่างถูกต้องนะลูกนะคะให้ยาเท่าที่จำเป็นนะลูกนะคืออย่าฟุ่มเฟือยลูกอย่าฟุ่มเฟือยนะในการให้ยาเนาะ แล้วก็ลดการใช้ยาที่เป็นไงคะที่มันจะคือพยายามยาที่มันไม่จำเป็นนะลูกตอนนี้รู้ไหมที่อุบัติการการใช้ยาที่ ฟุ่มเฟือยมากอ่ะคนไข้ล้างไตเยอะจากท่าศาลาก่อนหน้านี้ 5,000 คนเลยนะลูกปีนี้ปาไป 6,000 แล้วลูกคือมาล้างไตอยู่ลูกมีผลกระทบหมดเลยนะลูกนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีปัญญานะในการที่จะใช้ยาต้องมี วิจารณญาณนะในการใช้ยาที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือก็มีงานวิจัยนะลูกว่าการสื่อสารในปัจจุบันเนี่ยมีปัญหา 70% ที่ทำให้ลดในการสื่อสารนะลูกนะเพราะงั้นเราก็เลยตอกย้ำว่าต้องมีการสื่อสารที่ถูกต้องด้วยลูกนะคะในการให้ยาคนไข้เนาะนะคะต้องให้เขาได้เข้าใจอ่ะนะคะอย่าคิดเองเออเองตอบเองอะไรประมาณนั้นนะคะนะแล้วก็ระบบในการให้ก็ต้องมีความชัดเจนเช่นเดียวกันนะคะนะระบบนโยบายของโรงพยาบาลนะคะนะจะเกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะคะอันนี้ครูได้กล่าวไปแล้วนะอันตรายที่สำคัญก็ต้องตระหนักด้วยนะคะ อันนี้ 10R นี้นะคะขอให้ลูกจำนะครูไม่พูดซ้ำเนาะ ให้ลูกได้จำนะคะตรงนี้นะฝากด้วยลูกนะคะ ตรงนี้นะเพราะว่าเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตลูกนั่นแหละของตามไปที่ยังเป็นพยาบาลอยู่นะคะตรงนี้เนาะ ทีนี้นะคะเป้าประสงค์หลักของพยาบาลนะคะที่สำคัญนะคะก็คือเหมือนที่ครูบอกนั่นแหละว่าเราต้องเป็นไงคะคนไข้ต้องได้รับการให้ยาที่ถูกต้องนะคะหรือการรักษาที่มันถูกต้องที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือคนไข้ต้องปลอดภัยจากภาวะแทรกซ้อนต่างๆนะคะที่มันจะเกิดขึ้นนี่สำคัญนะลูกนะเพราะยาทุกตัวมีอาการข้างเคียงทั้งนั้นแหละลูกนะคะ เดี๋ยวจะมาที่ error นะเดี๋ยว medication error ไว้ตอนท้ายนะลูกนะที่ครูจะเพิ่มให้นะอันนี้ครูทบทวนที่ครูกล่าวไปแล้วเบื้องต้นเป็นการตอกย้ำลูกอีกรอบหนึ่งนะคะว่าปัจจัยที่มันมีผลในการให้ในการบริหารยาของพยาบาลให้ปลอดภัยไงใช่ไหมคะเพราะงั้นลูกต้องถามประวัติให้ชัดถูกไหมคนไข้ก็ต้องมีการระบุตัวให้ชัดนะคะแล้วก็มอนิเตอร์อาการคนไข้นะคะหลังจากได้รับยาไปแล้วด้วยถูกไหมคะแล้วก็สื่อสารกับคนไข้ในข้อมูลในการให้ยาอย่างถูกต้อง นะคะ แล้วก็ต้องเป็นไงคะ ข้อมูลในการให้ยาทุกอย่างต้องมีการบันทึกนะโดสทุกอย่างต้องมีการบันทึกที่เป็นหลักฐานอย่างชัดเจนนะคะ นะมีการสื่อสารทั้งสหสาขาวิชาชีพและคนไข้อย่างถูกต้อง มีฉลากยาที่ถูกต้อง และก็ต้องเป็นไงคะ การเก็บรักษายาก็ต้องมีคุณภาพนะ นะคะสิ่งแวดล้อมนะการทำงานที่มันมากเกินไปต้องระวัง มันอาจจะมีผลกระทบต่อการทำงานการบริหารยาของเราได้นะคะ แล้วพยาบาลต้องมีศักยภาพนะในการที่จะฝึกฝนตัวเองในการพัฒนาความรู้อย่างต่อเนื่องนะลูก อ่ะทีนี้ลูกตั้งใจฟังนะในส่วนของ guideline สำหรับ ความคลาดเคลื่อนนะคะยานะคะลูกที่ครูต้องฝากย้ำนะมาตรงนี้เลยลูก นะมาตรงนี้เลยนะคะอ่าฮะ เดี๋ยวลูกมาตรงนี้นะคะ ที่ลูกจะได้รู้ตรงนี้เลยนะคะลูกนะ แล้วข้างหน้าก็จะคล้ายๆกันนะคะก็เหมือนกับที่ครูสอนในเอกสารนะลูกนะตรงนี้ลูกต้องจำแล้วนะนี่จำละ ก็คือว่าในกรณีที่ไม่เกิดเหตุการณ์ใดๆเราให้ยาปุ๊บเนี่ยคนไข้เป็นไงคะไม่เกิดผลกระทบใดๆนะคะมันยังไม่เกิดขึ้นก็ no error ก็คือเหตุการณ์ปกติ ไม่มีเหตุการณ์เสี่ยงใดๆถูกไหมลูกแต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นข้อที่2ก็คือเป็นไงคะคือเป็นไงคะมัน category B อ่ะ A นี่ไม่มีปัญหานะคือไม่มีปัญหาถ้า B ล่ะถ้า B เป็นไงคะมันเสี่ยงต่อการเกิดขึ้นแล้วแต่คนไข้ยังไม่ได้ใช้ยานึกออกไหมอาจจะ อย่างเช่นว่าลูกเตรียมยาพาราเซตมอลในคนไข้เด็กเนี่ยเขาให้กินแค่15 ซีซี นะใส่แก้วแต่ลูกกินไปเท่าไหร่คะใส่ไป1 ออนอย่างเงี้ย30 ซีซีแต่ครูไปเห็นพอดีพอดีนะครูทักอย่างเงี้ยทักลูกก็เป็นไงคะก็ถือว่าเป็นแบบ B นะคะก็คือว่ายังไม่ถึงมือคนไข้ลูกนึกออกไหมนะคะนะแต่ถ้าแบบ C นี่เป็นไงคะเกิด error และเกิดความคลาดเคลื่อนอย่างชัดเจนเป็นไงคะคนไข้ใช้ยาแล้วนะถึงมือคนไข้แล้วแต่ไม่อันตรายนะคะคือเรามีการติดตามมอนิเตอร์ต่อแต่คนไข้กินไปแล้วลูกทำไงได้ถือว่าเป็น category C นะคะนะผิดพลาดไปถึงคนไข้แต่ไม่อันตรายไง นะคะแต่คนไข้อาจจะกินน้ำตามเพื่อล้างสารพิษตรงนั้นออกไปนะคะเนาะก็แล้วแต่ว่าจะกินแบบไหนมันจะมี antidote ของยาแต่ละชนิดอยู่นะลูกนะอาจจะให้ยา antidote ไปเป็นการแก้ไขก็ได้ถูกไหมคะไม่อันตรายนะคะแต่ถ้าเป็น category D นี่เป็นไงคะ มันเกิดเบี่ยงเบนเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมแล้วก็ต้องมีการติดตามมอนิเตอร์คนไข้นะคะอย่างต่อเนื่องแล้วแหละนะแต่ก็ไม่ได้อันตรายเหมือนกันนะคะ C นี่ยังไม่ต้องติดตามไม่ต้องมอนิเตอร์แต่ DD นี่โอ้โหยานี่อาจจะรุนแรงขึ้นมานิดนึงนะคะอันตรายขึ้นมานิดนึงที่ต้องมีการติดตามอย่างใกล้ชิด นะคะถือว่าเป็น category D นะลูกนะ เห็นไหมคะ นะแต่ถ้าเป็น category E เป็นไงคะก็คือว่ายานั้นน่ะนะคะ มันมีความถูกต้องนะลูกนะแล้วก็ให้ไปแล้วคือผิดพลาดให้ไปแล้วแหละคนไข้แต่ว่าเป็นไงคะคือคนไข้มีอันตรายนะแต่เป็นแค่ชั่วคราวนะคะคือไม่ได้แบบถาวรนะลูกนึกออกไหมถือว่าเป็น E นะ คนไข้มีอันตรายชั่วคราวนะคะคือไม่ได้เป็นอย่างต่อเนื่องเป็นแค่เป็นช่วงๆอะนะคะเป็นประมาณนั้นนะคือ category E ถ้า F ล่ะถ้า F มีการได้รับการอันตรายเกิดขึ้นแล้วนะลูกแล้วก็คนไข้จะต้อง admit ในโรงพยาบาล นะคะ ที่ทำให้คนไข้ต้องนอนรักษาตัวนี่ถือว่าเป็น F เนาะถ้าเป็น G ล่ะ ถ้าเป็น G ก็คือคนไข้อาจจะต้องเป็นไงคะ ถาวรลูกพิการแบบถาวรน่ะนะคะ หรือว่าออร์แกนต่างๆ อาจจะเป็นไงคะ มีความผิดปกติไปเลยนะคะ นี่ถือว่า G นะคะนะถ้าเป็น H ล่ะ เป็น H ก็คือคนไข้เป็นไงคะ เกือบตายเลยอ่ะเป็น H นะคนไข้แบบผลกระทบแบบเกือบตาย almost partial ก็คือเกือบตายเนาะถ้าเป็น I นี่คนไข้ dead ไปเลยลูกนะคะ คือได้ปุ๊บคนไข้ตายเลยนี่คือแบบ I นะคะลูก เพราะฉะนั้นนะตรงนี้ลูกก็ต้องมีการ เข้าใจในเรื่องของ category ต่างๆ นิดนึงนะคะเนาะที่ครูจะเสริมเติมให้นะคะนี่นอกจากเอกสารที่ให้ไว้นะคะ โอเคนะ อันนี้ก็หวังว่าลูกคงเข้าใจนะ ก็เก็บมาไว้เป็นความรู้เสริมนะคะ เป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะ ที่ครูให้เห็นแบบฟอร์มนิดนึงลูกนะคะ ในการวางแผนนะคะ format นะคะ ในการจัดยาของโรงพยาบาลนะลูกนะเขาก็จะจัดแบบนี้ลูก ก็คือว่านะคะ มันจะมีแผนในการจัดยาเนาะเขาจะมีการแต่งตั้งกรรมการก่อน กรรมการสหสาขาวิชาชีพนะลูกเนาะ เสร็จแล้วเขาก็มีการสั่งเลยทำบัญชียาขึ้นมา ทำบัญชียาโรงพยาบาลว่ายานั้นเหมาะกับคนไข้แค่ไหนอย่างไรน่าเป็นยาในบัญชียานอกบัญชีอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเป็นไงคะเขามีการจัดหายานะจัดหายาต่อลูกจัดหายานะคะ เพื่อให้มีความจำเป็นนะลูกนะ มีความเร่งด่วนในการจัดยา แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นไงคะ ก็ ต้องดูนะวางแผน guideline ในการลดความเสี่ยงในการใช้ยานะเสร็จแล้วก็นำเสนอนโยบายเข้าไปนะคะ แล้วทางโรงพยาบาลก็ตอบสนองต่อนโยบายในการใช้ยาอย่างเหมาะสม แล้วก็สื่อมาเป็นองค์ความรู้ให้ทุกคนได้รับรู้ให้บุคลากรในโรงพยาบาลได้รับรู้ร่วมกันนะคะนะสำหรับการเก็บยาก็ต้องดูอีกการเก็บสำรองยาก็ต้องมีคุณภาพเนาะคือยาต้องมีคุณภาพพร้อมใช้อะลูกนะคะแล้วก็ยาต้องมีคนดูแลนะดูแลควบคุม นะระบบการจ่ายยานะคะเมื่อห้องยาปิดมีตรงไหนบ้างเมื่อราชการปิดแล้วก็มีห้องยาเปิดพิเศษนอกเวลาไหมอะไรอย่างเงี้ยลูกนะคะเสร็จแล้วก็เราก็มีการใช้ยาอย่างมีระบบนะคะถ้าเกิดยาไหนที่มันเกินหรือว่ามันมีเสื่อมสภาพก็ส่งคืน นะส่งคืนส่วนกลางไปนะคะ เห็นนะอันนี้เป็นวิถีทางนะคะในการระบบในการสั่งยานะคะให้กับคนไข้ที่ปลอดภัยด้วยลูกนะคะนะหรือนะคะเรามาดูนะคะกับคนไข้เนี่ยข้อมูลคนไข้ใช่ไหมเราก็ต้องมีการประเมินว่าข้อมูลคนไข้เป็นอย่างไรข้อมูลยาโอเคไหมนโยบายในเรื่องของการใช้ยาอย่างถูกต้องโอเคไหมเสร็จแล้วก็หมอก็สั่งนะมีคำสั่งการใช้ยาแล้วก็เป็นไงคะมีการสื่อสารคำสั่งนั้นมาที่เรานะคะมาที่พยาบาลนะคะหรือถ้าเกิดว่าคนไข้มีรับใหม่มาย้ายมาจำหน่ายมาเราก็ต้องมีการใช้ยาอย่างเหมาะสมนะสั่งใช้ยาอย่างถูกต้องแล้วก็สื่อสารมาที่เรานะคะสื่อสารมาที่เรานะคะแล้วก็ต้องดูด้วยนะแล้วก็ต้องดูสิ่งแวดล้อมกายภาพว่าเป็นไงคะ ยานั้นต้องปลอดภัยไหมไม่มีแสงสว่างไม่มีอะไรมารบกวนนะคะนะคือไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือสิ่งแวดล้อมในการวางยานะลูกนะต้องเหมาะสมจริงๆนะคะนะแล้วก็หลังจากนั้นเวลาเตรียมจัดยาและจ่ายยาเนี่ยต้องมีการทบทวนคำสั่งอีก นะคะว่าโอเคไหมถูกต้องไหมนะเหมือนเราจะเตรียมยาลูกไปดูออเดอร์แพทย์ด้วยออเดอร์แพทย์ใบมาว่าโอเคนะถูกต้องนะเป็นการเช็คนะลูกเช็คความถูกต้องนะแล้วก็มาเตรียมนะคะเตรียมเวลามาเตรียมแล้วอย่าลืมอ่านฉลากยาด้วยนะนะคะตรวจสอบความถูกต้องอีกทีนึงก่อนแล้วก็ส่งมอบให้กับผู้ดูแลคนไข้เนี่ยจะเป็นหน้าที่ของ leader นะคะนะหรือว่า หัวหน้าเวรอะไรอย่างเงี้ยลูกแล้วก็ส่งต่อให้สมาชิกในการที่จะให้ยาแก่คนไข้มาเตรียมยาตรวจสอบความถูกต้องและให้ยาคนไข้ไปเมื่อให้ยาคนไข้แล้วเป็นไงคะก็ผู้ป่วยได้รับข้อมูลนะคะเสร็จแล้วก็เป็นไงคะก็ ส่งให้ยาคนไข้แล้วก็มาติดตามด้วยว่าหลังให้ยาไปแล้วคนไข้เป็นอย่างไรบ้างนะคะถ้าเกิดมี อาการไม่พึงประสงค์ขึ้นมาก็ต้องทำรายงานต่อนะรายงานไปที่ไหนล่ะก็รายงานข้อมูลยานี่ไปนู่นนะคะเนี่ยไปที่ฝ่ายข้อมูลยานะคะเพื่อที่จะจัดการให้มันปลอดภัยต่อไปนะลูกนะเนี่ยมันจะโยงแบบนี้ลูกนะคะนะเพราะฉะนั้น นะคะทุกขั้นตอนลูกมีความหมายหมดนะลูกนะนะคะ step ในการให้ยานะคะเหมือนที่ครูบอกนะคะนี่ครูไม่พูดซ้ำเลยนะสำคัญมากลูกตั้งแต่การสั่งยาจนกระทั่งคนไข้ได้รับยานะคะ อันนี้10ขั้นตอนที่ครูกล่าวไปแล้วเบื้องต้นนะลูกนะบทบาทพยาบาลทั้งหลายนี่เนี่ยค่ะตรงเนี้ยนะคะก็ขอให้ลูกไปทบทวนนะนี่เป็นภาษาอังกฤษแค่นั้นเองลูกนะคะภาษาไทยก็อยู่ในเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกมีคำถามอะไรไหมสำหรับการบริหารยาในวันนี้ลูก มีไหมคะ มีไหมเดี๋ยวเรามีเวลาเหลือในการที่จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนิดนึงนะลูกนะว่าลูกมีประสบการณ์ในการให้ยาอย่างไรนะคะเนาะหรือว่าความคลาดเคลื่อนที่เจอในโรงพยาบาลเนี่ยครูจะมาแลกเปลี่ยนกับลูกนิดนึงนะคะว่าที่โรงพยาบาลเนี่ยความผิดพลาดจะเจอแบบไหนได้บ้างหรือว่าจากประสบการณ์ของลูกนะคะที่ลูกทำงานมาหรือว่าเจอญาติพี่น้องโหติกาของลูกเนี่ยได้รับยามาผิดมีบ้างไหมนะคะอะไรประมาณนั้นเนาะ ดังนั้นเชิญแลก